ไหนวันนี้มาเล่นอะไรเล่นอะไรครับลูกพี่ครับ วันนี้ลงมาเล่นกับลูกพี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่น Scramble ที่ราชนาวีกันนะครับ นี่ วันนี้อยู่ที่รอบรอบนี้รอบ A ป่ะ รอบ B นะครับ tee off เริ่มที่พาร์สี่หลุมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่น Scramble กับลูกพี่ครับเก้าหลุมนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับอ่า
โอ้เดี๋ยวมองไม่เห็น <laughs> ก็มอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาตาม
อะไรก็มองทางนู้น สองตัวสามหนึ่งสอง
เอาเลยเอาเลย
อืม สวยค่ะ
ต่อด้วย ต่อด้วยเด็กหนุ่ม ไฟแรง
เนี่ยไม่เนี่ยมันอย่างเงี้ย
เขาพัฒนาเร็วบาง
วันนี้ลงมาเล่น Scramble กับผมนะครับ
กับโปรเลยนะครับ
ไปไว
เดี๋ยวมาดูกันว่าเก้าหลุมเราจะทำสกอร์กันเท่าไหร่ฝากเชียร์น้องเขาด้วยนะครับ โอ้โหแฟร์เวย์ครับ ครับวันนี้ครับ ได้รับเกียรติจาก starter ครับ อ่าใครที่มาราชนาวีบางนานะครับ มีปัญหาเรื่องจัดก๊วนนะครับ ต้องคนนี้นะครับ <laughs> เอาละครับอ่ามา
ตอนนี้ ใช้ไปเด้อ
ไม่เป็นไรบ้างตามสบายตามสบายครับ เอาล่ะมาดูครับให้ได้รับเกียรติจาก starter สนามนะครับพี่บังนะครับใครมาที่นี่มาหาแกได้เลยครับ โอ้โหวงแน่นอนมากครับโอ้โหนี่ starter จริงหรือเปล่า <laughs> โอเค นะครับ Scramble นะครับ แต่ว่าลูกห่างกันอยู่แค่ไม่ถึงสิบเก้าเลยเอาลูกใครดี อ่ะลูกหนูก็ได้มันใกล้กว่าครับมาน้องตีไกลกว่าผมครับนี่ครับ อ่ะ ฮึบ มาลุยก่อนเลย เอาแล้วนะ
ตกทราย
ไว้ออนไว้ออนครับ <laughs> ต้องพึ่งน้องเขาละ เออให้ออนให้ออนให้ได้ครับ ฮึบ
โอ้ย เดี๋ยวตามไปนะ
ก่อน ก่อน
โอ้ยรักกันจริงค่ะ <laughs> ตกสายคู่
ตกมาทั้งคู่ครับเดี๋ยวเลย ครับ ก็ยังคงตกทรายแบบรักกันสุดๆครับ อ้าวไม่ถึงอ่ะ ไปโยได้โยอ่ะเดี๋ยวตาเราลูกผมขึ้นไปแล้วนะครับ ประมาณสักคันธงได้ไม่ถึงคันธง เดี๋ยวให้น้องเขาระเบิดต่อครับ Scramble ก็เล่นคู่นะครับเอาลูกที่ใกล้ที่สุดนั่นเองครับ โอ้ขึ้นไปได้ดีนะ โอเค เดี๋ยวไปเลือกลูกบนกรีน
มาดูลายโจแล้วหนูก็ตาม
อ่าดูดีนะจ๊ะ เพชรผ้า แรกก็ ติดติดออกโบกี้เลย
พาไหม โอ้ย
เออ
แถวนั้นนะครับ ไปอีกนิดนึงนะขาวๆจุดน่ะ ตรงนั้นนะครับ
อ่ะนะเรานั้นนะ เอาเอาหันไปลงลูก
โบกี้ไปแล้วหนึ่ง
ถ้าลงก็ได้พาไม่ลงก็ได้โบกี้แหละพี่ได้โบกี้ไปแล้วครับประมาณนั้นนะ
ดูว่าจะรักกันจริงอีกไหม
ตู้
โอ้นี่ไง
โอ้นี่ครับ
เหมือนเป๊ะเลยก๊อปกันมาเลย
เอาละพร้อมลุย เอาละจะเข้าหลุมที่สองนอกจากจะต้องตีคู่น้องใช้ไม้น้องเขาอีกตอนนี้ครับ โอ้ตียังไงวะเนี่ยไม้เนี่ยครับฮะ
ว้าว สวยค่ะ
สู้
ว้าว
โอ
ส้วยครับพัตเตอร์
มันตามไปทุกลูกเลยวะ
อืม ตามกันจริงๆ
ลูกน้องพัตเตอร์ครับ ลูกผมอยู่นู่นเดี๋ยวไปลูกโน้นกันอ้าวลูกผมอยู่ตรงโน้นครับ นี่ หนึ่งกล้อง
ฟังแค่นี้แล้วคนเขา
แค่เข่า
จ้ะ
เอาละ กรีน โอ้ลายยากเนี่ย
จ้ะ
สู้ๆ เดี๋ยวพี่พยายามตีให้มันพร เฮ้ย
อืม เบาไปนิดนึง
เดี๋ยว
วนลมไงลมแรง
อืม
โอ้สร้างความลำบากให้น้องครับ
ไปพัตเตอร์
<laughs> ไม่ต้องตามพี่แล้วหนาวเลยหรอ
<laughs>
ปัตเตอร์พ่อบอกให้เด็กปัญญา
โอ้
เฮ้ย
ยก๊อปปี้เลยเปล่า
ไป โอ้
ตกทรายค่ะ
ตกมาอยู่ตรงข้างจีนครับ เดี๋ยวต้องมาเล่นภาษา เดี๋ยวให้น้องเขาถือให้ครับพี่กดไปแล้วนะ ถ้าลูกนี้ชิปลงก็เบอร์ดี้เลยนะ gamble นะครับวันนี้ เก็บแล้วเอาล่ะเอาครับลูกผมมากิฟไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้พาไปแล้วครับหลุมนี้แต่ว่า เดี๋ยวให้น้องเขาชิปเพราะว่าเล่น scramble ถ้าน้องเขาชิปลงก็แต้มผมก็จะเป็นเบอร์ดี้นะครับเอาล่ะ มาดูกัน นี่ ดูเลยครับนิดหน่อยครับเอาล่ะจบด้วยพาไปเรียบร้อยครับ เอาล่ะเมื่อกี้พาไปแล้วนะครับแต่ว่านี่ก็น้องเขามาซ้อมพัตลูกของเราครับ เออ นี่ครับก็ยังได้พาครับก็สรุปหลุมสามใช่ไหมเอ้ยหลุมสองสิผมกับน้องเขาได้พาครับผม ไปดูหลุมต่อไปกัน
นี่สิ แล้วมันติดเนี่ย
น้ำเงิน ไว้ลมแรงไว้พัตเตอร์สู้
ลมแรงลมแรง
อืม หลังลูก
ลมดันหมดแล้ว
ว้าว
อืม ออกขวานิดนึง
ลมมันไม่พัดเข้าให้หนูสินะ โอ้ระยะได้อยู่
อืม
นี่ลูกผมครับ ลูกลูกน้องครับ เดี๋ยวไปเล่นลูกน้องพัตเตอร์กันครับ เอาละกดได้ ลูกเด็กน้อย คงจะไปโดนคง นั่น
โอ้ย แม่นธง
แม่นเกิน
แน่นเกิน เออเราต้องหลบนะลูก
อ้าวโตโต้อ้าว
หลบเสาหลบเสา
เมื่อกี้ก็พูดอยู่ว่ามันจะโดด โดนทั้งนั้น อ่าโตโต้โตโต้ โอ้โหนี่ครับน้องเขาโยนข้ามธงไปเลยนะครับโอ้โหมันจะ
มาสวย
หลุมที่สามแล้ว เป็นธงงาม
ลงไป โอ้ย นิดเดียว
ไหน ใช่เมื่อกี้ที่ให้เด็กๆโยนนะแต่ว่าพี่ปล่อยให้มัน
ไหล
ได้ที่ไม่ได้กระแทกอะไรมากมาย ขับนี้ก็ควรจะเริ่ม เลี้ยวได้แล้ว ไม่งั้นไม่ถึงละ เฮ้ยไม่ถึงเปล่า
อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
เฮ้ ย
เอา วางเดี๋ยวนี้ฟังวันเดียวมั้ง
เอาละหลุมสี่แล้ว สกอร์ตอนนี้ก็ยังคงเป็น เกินสองโบกี้พาโบกี้
คุณนายเจ็บ
นะครับเขาบอกเขาจะเอาเบอร์ดี้นะครับ แต่รู้สึกแล้วผมจะต้องไปตีแล้วครับ
อ่าโอเค
อืมเบา
พี่
สวย
ไปหน่อย
พี่
สวยสวย
นึง
ตีไปทีมไหนไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีได้มีได้
ไม่เป็นไร อ้าว
อ้าวเราต้องตีให้เก่ง เอา
โอ้ยพอกันเลยโปร
โอ้ระยะเท่ากันเป๊ะ
เด็กหนุ่มครับ เด็กหนุ่มพัตเตอร์ลูกพี่ผมนะครับ นี่เล่น scramble นะครับ เป็นอีกหนึ่งหลุมนะครับ
ดีผ่าไหมลูกลูกโปรผ่าไหม
อ่าไว้ลูกพี่ก็ได้นี่ครับ ห่างกันยังไม่ถึงสามเก้าอีกแล้วนะครับเขาเรียกว่าถอดพิมพ์กันสุดๆเดี๋ยวต้องมาชิปช็อตสองกันนะละ ดึงดึงอ้าวละครับมาถึงหลุมหลุม หลุมสี่ใช่ไหมโอเค
นิดเดียวเกือบลง
หลุมสี่นะครับ โอเค มาดูน้องเขาชิปกันก่อนชิปให้ลงไปเลยนะพี่ได้ไม่ต้องชิป <laughs> ไปแล้วครับ ขึ้นไปได้ลายนะครับ น้ำหนักไม่มาครับ ไม่ไปนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูลูกผมครับ
ไปไปไป
เฮ้ยมันเด้งเอา
เอาตรงออกไหมครับ
เอาครับ ให้น้องเขาเก็บก่อน
เอาเอาอันนี้นี่ป้าหนึ่งป้าหนึ่ง
เพราะว่าได้ผ่านไม่เป็นไร เข้ากล้องได้เลยครับ <laughs> โอเค
พัดแล้ว
ได้พาครับ อ้าวอ่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายนะ
น้องพัดลงแล้ว
แต่ว่าได้พาซ้อมหน่อยซ้อมหน่อย
ซ้อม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 
ไม่เป็นไรได้
อ่ะอ่ะไม่เป็นไรพี่เก็บ
นี่การซ้อมนะครับ จะต้องไม่ลง
นี่ เดี๋ยวหลังหลุม
โอ้
ข้ามไปแล้ว โอเค อยู่อยู่อยู่ ไม่ต้องตามไปนะ
ให้ดีกว่า
ว้าว
ประมาณ
โอเค
เออเออ
สวย
เออหลักหัวเลี้ยวนิดนึง
จะไปเล่นลูกน้องอ้าวนะครับหลุมนี้ ได้มาทั้งคู่แล้วมาเลือกลูกน้องพัตเตอร์ครับ อยู่แฟร์เวย์ ลุยช็อตสองครับ ขึ้นไปแล้วครับ โอ้ผมแทบจะไม่ต้องตีหรือเปล่าครับ เพราะว่าดูดีครับ
โอ้โห
หยุดออนไปแล้วครับเอาล่ะผมต้องทำให้มันใกล้ให้ได้แล้วกันนามา ดีที่จะยิงธงมา นี่ธงแล้ว เรื่องน้องออนแล้วเลยที่ธงแล้ว
อืม สวยค่ะ
ไหมไม่รู้อ่ะไม่หลุดครับ น้องพัตเตอร์ พัตเตอร์ตีมาอยู่ตรงนี้ ผมอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเล่นลูกน้องพัตเตอร์ครับ ล่มทำไงนี่ เอาเลยครับบังไปเจอกันสวัสดีครับ เอาละสวัสดี
เบอร์ดี้ไหมอุ้ย
ขวาแหละ ทางขึ้นขึ้นตลอดทางครับ ขึ้นตลอดทางเลยหลุมก็ยังขึ้นอยู่ประมาณ ตลอดทางพ่อหนุ่ม
อืมเบา
อาไปละ
เอาละหลุมหกแล้ว มาดูครับ เมื่อกี้ก็จบพากันไปทั้งคู่เลย
เดินดูสาว เดินเดินในห้างจำไมุ่ได้
ล ย โอ้เลี้ยวไปแล้วนะครับ โอ้เดี๋ยวผมต้องออกไปตีแล้วนะครับ ตอนนี้
ต้องตีให้เด็กแล้วสิเด็กตีไม่อยู่แฟร์เวย์
อ่าสวยค่ะ
เลี้ยวแล้วลูก
โอ้ย
มาค้นหลังมาแล้วครับโตโต้โตโต้ โอ้วางตัว
สวย ระยะธงเป๊ะ อ่าก๊อปปี้นะพัตเตอร์
อ่าก๊อปปี้นะ
อืม เบาไปแล้ว
โอเค
อืม
ไหมเห็นไหมยัง
เพราะเป็นพัตเตอร์น้องครับ มาดูกัน โอ้ยได้พาครับ เอาละครับเมื่อกี้ผมพัดลงไปแล้วนะครับได้พานะครับเดี๋ยวดูน้องเขาเก็บของเขาบ้างนะครับ นี่ครับแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ scramble เล่นคู่นะครับหลุมนี้ก็ได้พากันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ตกน้ำทั้งสองคนครับบุกครับ <laughs>
อุ้ย
โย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  ไม่เข้าหนัก
สวย
นี่ครับ ลูกผมนะครับ
ลูกไหนนี่ลูก
ส่วนลูกโน่นอยู่นี่ครับ เดี๋ยวเอาลูกผมนะครับ
เนี่ยเหล็กห้าเลขหก
อ่า เดี๋ยวไปดูกัน
อุ้ยดอกเข้าไปแล้วสวย
โอ้ หยุดแล้ว อ้าวเรามาดูตัวอย่างที่ดีครับเมื่อกี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ ไม่ครับตัวอย่างที่ดีครับ
ว้าวสวยมาก ธงหักไว้นั่นน่ะ
เอ้ย อ๋อแน่นอน โอเคครับได้
ว้า วออกแล้วค่ะสวยมาก
ลูกนี้น้องเขาทำงานแล้วครับ อ้าวนี่ครับลูกผมไม่ออนนะครับ ลูกน้องเขาออนอยู่นู่นครับเดี๋ยวไปพัดลูกน้องเขากัน เก็บลูก นี่ครับ มาดูครับ ลูกเด็กครับ เด็กหนุ่ม มาพัดเบอร์ดี้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวไปตามลุ้นกันครับ
ลงไปอุ้ย
ทำไมวันนี้มันแรง
ชิวเฉียด
ไม่ได้น้ำหนักเลยวะ โอ้ที่พัดแรงไปนะ แรงแรงหนูไม่ต้องแรงขนาดนั้นนะครับ เธอก็เลยพัดสั้นเลย
ไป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 โอ้ย
เอา โอเค เอาละครับ เดินทางมาถึง tee off หลุมแปดกันแล้ว เมื่อกี้ก็ได้พากันมานะครับ ก็เป็นน้องพัตเตอร์จัดการให้นะครับ เพราะว่าลูกผมนั้นไม่ on นะครับ มาดูที่หลุมแปดครับพาซี่สั้นนะครับ นี่ครับน้องเขาจะ tee off ออกไปก่อนนะครับ ก็ scramble เล่นคู่นะครับ สำหรับคนที่ เอ่อมาเล่นกับเพื่อนสองคนแล้วก็ไม่มีอะไร เล่นกันสนุกสนานก็ลองเล่นอันนี้ดูได้ครับ โอ้โหครับ ตกน้ำครับ <laughs> ออกกล้องไปแล้วนะครับมาถ่ายให้พี่มาไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ตีไปนี่ไง อืม เก้าสิบเลยเหรอ ใช่ไหม วันนี้นี่นะ ตีไม่โดนครับ ไม่ต้องถ่ายครับ ถึงคิวของเด็กน้อยนะครับ คนนี้นะครับ หลังจากที่ โปรทำไม่ดีนะครับ แต่ก็ออนอยู่นะครับ มาดูว่าเขาจะใกล้กว่าโบได้ไหมนะครับ โอ้ โอ้พุ่งมาแล้วครับ พุ่งไปใส่หัวแคดดี้นะครับ โอ้ไม่ออนนะครับเย้นี่ครับเป็นการเอาคืนครับ
เปลี่ยนกัน
ลายโปโปก็พันลาย เอานะ
เอาเอาดูลายเอาปลาให้ดู
นี่พัด ขึ้นอย่างเดียว อือ
โอ้ ยขึ้นอย่างเดียว อย่าทำตามนะ
แล้วเอาไปต่อเราได้พา
ไม่ต้องทำตาม พัตเตอร์ไม่ต้องทำตามนะ
โอ้ยนี่มันไม่มีตรงโปรอยู่เลย
เออ
feeling ไม่มี
มาให้ไปเป็นวงกิฟต์อ่ะถ้าขึ้นกลัวจะเลี้ยวลงเอาเป็นวงกิฟต์ไปก่อน
อ่าโซโซ่ลายขวาแหละพี่ให้ข้อมูลละขวาทางขึ้นแหละ
ลายขวา อ่าขวาทางขึ้น เขาอยู่นั่นบังลีนั่งอยู่ต้นไม้เนาะ
อ่าบาครับผัดมันไม่ไม่ขวาเยอะหรอกแต่ว่ามันขึ้นแหละครับ
นั่นน่ะบังลีนั่งอยู่เขาไปได้ไงอ่ะ
โอ้ดูดี
ไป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 พัตเตอร์ไปถึงไปถึงโอ้ย
เอาไว้ไว้ โอเคอ่ะปั๊มปั๊มปั๊มเลยปั๊มเลย
ปักไปหรือไม่ต้อง อ่าแทนเพียงให้ป๋า
ปั๊มได้เลยปั๊มได้เลย
เอาลูกนี้ลูกนี้ลูกนู้นเขาเก็บแล้ว
นี่ไงเขาเนี่ย
เราเล่นลูกนี้แล้วหนู
เรียกว่าแท็กทีม
แท็กทีมโอเค เยี่ยม
เอ้ ย
ข้างหน้า ข้างหลัง
เล็งยอดเทนแล้วตีรวบ
ว้าวสวยมาก
โอ้ยอย่างเงี้ย
โอ้อันนี้สวยกว่า
ลูกไหนเลยไปกูด
อ้าว
อ่าเจอเราเล็งซ้ายลูกเล็งธงขาวเลย
อ่า โอ้สวยมาก
ถึงแล้วเว้ย
เยี่ยม
ไม่ถึง
สวยพอดี
แบตหมดลงไม่ทัน
อืมสวยกัดลูก
โอเคเป๊ะๆเล
โอ้เอาพัตเตอร์ลุย
ย
ฟุกอะ
เอ๊
เฮ้ย
อื
เด็กมันไม่ยอมอ่ะ
มสวยเหมือนกัน
เด็กมันไม่ยอม
พัตเบอร์ดี้
อัลเบอรี่ ไม่รู้ต้องตั้งใจยังไง
ถึง
เบอร์ดี้ เบอร์ดี้ เบอร์ดี้
อังเตอร์
อ่า อีกคนนึงจะเบอร์ดี้ไหมคะ
อ้าวดูสิ
ทำตัวอย่างให้ดูแล้วนะ
ย้ำตอบย้ำ
ปากนอกจ้ะ ของใครของพี่ปาล์มสิ โอ้
เบอร์ดี้ โอ้ เก่งทั้งคู่
<laughs> โอ้นะครับ คลิปนี้มีแต่ความฮาครับ <laughs>